ได้ได้ค่ะ
ไม่ต้องเปิดหน้าหน่อยดิไม่ต้องชัด เพราะอันนี้มันกด
อ่ะ ถือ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 
เอามาใกล้
ลงน้ำไป
อ่าวันนี้เราจะไปไหนกัน
เราจะไปถ่ายตัวเองทำไมมันรู้สึกว่ามันมันภาพมันกระตุกกระตุก
เออเนาะทำไมมันกระตุกกันไม่รู้อะ
ไม่มีเลยที่ไป อดเลย ไม่มีเหรียญที่
เหรียญมีไหมตรงเนี้ย
เนะมีไหม
ขอพี่ได้เขาหน่อย
ไหนยี่สิบบาท
เหรอ ปืน
นี่หลานงั้นหลานมันถามว่าปืนจริงหรือปืนปลอม
คือการปลอมว่าปืนพลาสติก
<laughs> ปืนจริง
ไม่รู้กันเนี่ยอย่างนี้
ขอลองขอลองถือ
ไม่รู้กันเนี่ย
<laughs> ดีดีบีกัน
ขอลองถือหน่อย
อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
อะไร
ไม่เอาจะลองถือ
ก็ซื้อดิ
เอ้ย มันเทกระดาษไปแล้วพ่อเมื่อกี้อ่ะ
ตัวใหญ่
ที่ใส่ไม่ดีอ่ะ
โอ้ยหอมจากไฟ มาอย่างนี้ พร้อม ไป
อ๋อเออ โอ้โห
อุ้ยอุ้ยพ่อดูมันเขาจะมา
เดี๋ยวลากกลับบ้านเลยเดี๋ยวลากกลับบ้าน
แม่ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวลากกลับบ้านเลย
เซ็ต
ไปขึ้นไปขึ้นไป
เดี๋ยวจะขึ้นนี่ก่อนไหมเนี่ยไปแล้ว
ขึ้นอันนู้นก่อนดีกว่าไหมอ่ะ
ต้นไม้สวยนะ
เราถือหน่อยสิหนู
ทำไมมันแหลกอะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวค่ะ
อย่าพึ่งสิ
หนูจะถ่ายมุมเนี้ย
อ่าได้
อากาศไม่ร้อนด้วย
ถอดแมสดีกว่า ถอดแมสหน่อยมะ
เออถอดก็ได้ลูกปะ
คนละข้างนะ
เดินก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้น
ได้ค่ะ
สักหนึ่งเดียว
ขอเลย
ได้ไหม
ขอให้ดังๆเลยนะ
ข้างนะคะ
ได้
รอบครั้งสุดท้าย
อ่ะพอ
เจ็บ
เออ
เจ็บ
ไปเดินนะ ดูตา
ฮิป ฮิป ฮิปฮิปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดิน
อ่า
เบาๆอย่าเตียงแรงอย่าตีแรงเยอะ
พอ
ๆอ๋อ <coughs> หนังแตก
ตัวเจ็บมือลอกเลย
เธอลงมายังอะเธออะ
ไอ้เนี่ยต้นมาเลย ผมไม่ขึ้นมาอ่ะ
มาจะ
ตักด้วย
อืม
เปียกแล้วจ้ะ
อืม
อันนี้
จริงจริง
โอ้
พระองค์ใหญ่ พระองค์ใหญ่ มีติดนู้น นู่นตรงนู้น
ได้ค่ะ ให้มาม่าปิดทองมั่งดิ อ่ะถ่ายให้มาม่ามั่งสิ
ใช่หมามาอยู่ กระตุกอ่ะ
ลองใช้กล้องหนูไหมอะ
อืม
อืมเย็นเอามาเนี่ยทำเป็นห้องนอน
อยาก ใช่อยากมีบ้าน
อืมว่า
<laughs> อยู่กันคืนนะ
อยากมีบ้านอยู่บนเขาถ้าไปเที่ยวก็ต้องลงให้เป็นเหมือนตอนนั้นคือเดินทางสี่ชั่วโมงเที่ยวห้านาที
ฮัลโหลวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เรามาเดินทางสี่ชั่วโมงแล้วเราเที่ยวห้านาที
<laughs> ทุกคลิป ฮัลโหลเด็กดอย
ลอย
บาย
เลย
ไปดูไปข้างล่างไปทางอีกตรงนู้นไปไปทางขึ้นทางทางกระไดพญานาคไป เอาไปขึ้นทางนู้นเร็วลุก
เกือบทำหนูหล่นเลยนะถ้าทำ
เดินดีๆสิ
ถ้าทำหนูหล่นนะ แล้วหนูไม่มีเรามาจะทำยังไง หนูก็กลัวนะดิฉันก็กลัวเหมือนกัน
เธอกลัวเป็นเหรอ
เราฉันกลัวตาย ต้องสูงชันทางถึงไปล่างต่อ
ไปขอบคุณป้าด้วยป้าขอให้ตะกรุดหนูอันนึง
นี่ทางลงถ้ำ
เออมีทางลงด้วย
พระเจ้า พระเจ้าอู่ทอง
นี่เปิดขวดนี้ เปิดมันตะเกียง ไปแสงสว่างให้
เอาขอหน่อย
ไม่ให้ดมลูกเอ้ย
อะไร
เอาเทเลย
มาโดนไฟมันจะเป็นยังไง
มันจะดับไง
นี่เยอะนะ น้ำมันมะพร้าว เห็นไหม ไม่รู้วันพุธหัสอยู่ไหนวะ วันเสาร์วันศุกร์
นี่นี่วันพฤหัสอยู่นี่
เอาหยดตรงนี้อ่ะ อ่า
มันเพื่อเป็นวันอะไร
ก็วันที่หนูเกิดไงลูก
เปล่าค่ะกระถาอะไร
อ้าวใส่ไปเลย
ขายไม่หมดเลยค่ะ
เออ แล้วแต่ค่อยๆหยอดก็ได้ หยอดทุกวันเริ่มต้นวันพฤหัสลูกลูก แล้วค่อยหยอดทีละวัน เหมือนที่วัดนู่นน่ะ
วัดวัดที่อยู่ใน
วัดสรพงษ์อ่ะ ใช
วัดราชสีมา
่ ใช่
ไม่เจ็บ
เดินเอาก็ได้ลูกเอ้ย
แล้วที่ใครอะคะ
ก็อู่ทอง อู่ทอง
ไป ไปขอบคุณป้าด้วยป้าให้ตะกรุดมาอัน ไปขอบคุณสวยๆ เร็วๆนู่นนู่นนู่นไปขอบคุณป้าด้วยป้าให้ตะกรุดมา
ขอบคุณด้วย
ไปหวัดดีขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณครับยังขอบคุณครับ
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือจะทำให้มันอยู่
ไปทางไหนต่ออ่ะพ่อ ฮะ หนา ไหว เธอเดินไหวไหม
ไหวอยู่แล้วไม่
เธอเดินไหว
ไม่เคยยอมแพ้
หรอ
ทางถ้ำสวรรค์
เราไม่อยากให้เหมือนคราวที่แล้ว เดินทางสี่ชั่วโมงเที่ยวห้าสิบห้านาที
อืมเรื่องเที่ยวเราจำแม่นแล้วนะ มีการบ้านนะทำมันเมินเหม็น
อืม
ไอ้ขาสั่น ไม่ได้ไม่ได้ แก
พอไหวเปล่า พี่ฉันเลย
หน้ามืด
<sighs>
ขอขอ ไอ้ ช่วงบนช่วงช่วงสุดท้ายนี่
สูงมากเลยนะ
อืม
โอ้ย ชีวิต พี่คิดถึง
เมื่อ
อังเปาป้าลูกกระเป๋าด้วย
นี่
อ้าว
อืม
อังเปาครับทำดีๆนะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
เราเรามาเรามาที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
หนูผูกเป็นนะ แต่ว่าหนูผูกช้าง
ไม่ไหว
ปีนได้นะถ้าหนูไหวอ่ะ ถ้าหนูมาเรือเต็มเปี่ยม
เออสงสารป้ากับมาม่าบ้างนะ อายุไม่ใช่น้อยๆกันแล้วลูกเอ้ย
องใส่หนูต้องไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วล่ะ เพื่อนนี่หนูแบบอึด
เพื่อนรอ
พ่อที่อัดไปหายอะ <laughs> ที่อัดไปมันหาย
เอางี้ดีกว่า
อุ้ยลมดีมากเลยเอาขึ้นไปเสียว <laughs> แล้วขาลงคิดถึงสภาพตอนขาลงด้วยนะ
ขาขาลงอย่าขาอ่อนไง ขาอ่อนอย่าพับเพียบ นานแล้วไม่ได้มาปีน
สมัยเด็กๆขึ้นมาได้ยังไงวะ
ก่อนนั้นพ่อยังแข็งแรงหนูวิ่งโอ้โห แม่มึง
ตารถไถนา นี่ไงหนูเพิ่งเคยเห็นรถไถนา นี่แต่นี่วิวสวยนะ
ขาลงไม่ได้นะ
อืม
ค่ะลมนิ่ง
โอ้ยเด็กๆขึ้นมาได้ยังไงกันวะไม่เข้าใจ พลังเหลือล้นเหลือหลาย เฮ้ย Aungpao น่าจะเป็นสาย adventure ได้ไป camping ได้แหละ แต่เราจะไหวไหม โอ้ย โอ้โห
ทำใหญ่เนาะ
Aungpao เดินดีๆนะ
ไม่เป็นไรผมตั้งสติได้ จับหินจับหินเอาไว้
เนี่ยแหละธรรมชาติ ที่แท้ทรู เนี่ยเวลา เขามาถ่ายละครเขาก็แบบเนี้ยกันจากจากวงวงท่อนเต็ดอ่ะ เหนื่อยนะนะ
ลงถ้ำขึ้นไปถึงบนยอดสุด
อ่าแค่นี้ก็พอแล้วแหละ
แค่นี้นี่สุดละธรรมชาติที่แท้ทรู
เออ
สบายอ่ะ
เก่าแก่แล้ว
กี่กี่ปีอะฮะ
เดี๋ยวคุยนะเก่าแก่
อ๋อ
กี่ปีกี่ปีอะ
ถ้าใครมาแล้ว มาไปก่อนนะ
แล้วกระเป๋า
อยู่ที่ตาเนี่ย
ไปเอาวายแล้ว ไปถ่ายรูป
ตาโค ตาโค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ อ่าจึ๊บ กำลังจะลงแล้วนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวตอนลงกระไดมันจะค่อยๆเกาะ Aungpao Aungpao ยืนอยู่ตรงนั้นรอด้วย